เรื่องย่อละครเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์ตอนที่ 22 ออกอากาศวันอาทิตย์ที่ 5 มกราคม 2568 เวลา 20:30 น.ทางช่องไทย PBS ช่องหมายเลข 3 คุณสุดรับบทโดยฟิล์มเฌอร์ลิษาได้ตัดสินใจไปกราบทูลขอประทานอนุญาตจากพระองค์เจ้าวิลาสซึ่งรับบทโดยเอมณีรัตน์เพื่ออยู่กินกับคุณขำรับบทโดยทับทิมอัญรินทร์ดังเช่นคู่เล่นเพื่อนอื่นๆซึ่งทำให้พระองค์เจ้าวิลาสรวมถึงคุณสุวรรณซึ่งรับบทโดยแพรวหัสยาพยายามดึงสติคุณสุดด้วยความเป็นห่วงทางด้านพระเจนอภิบาลที่รับบทโดยเอี๊ยงสิทธาเมื่อได้เบาะแสของผู้ที่อยู่เบื้องหลังการขายฝิ่นจากการซัดทอดของขุนพัฒน์ จึงได้นำกำลังตำรวจหลวงไปตรวจค้นที่เรือนของเจ้าสัวเหลียงพร้อมทั้งเชิญแม่แก้วซึ่งรับบทโดยเฟิร์นณัชยาการไปให้ปากคำกับตราลาการทันทีซึ่งแม่แก้วจะเอาตัวรอดจากการสอบสวนในครั้งนี้อย่างไรแล้วต้นตอพ่อค้าฝิ่นตัวจริงจะถูกจับได้หรือไม่ต้องติดตามชมได้ในหม่อมเป็ดสวรรค์ออกอากาศในวันอาทิตย์ที่ 5 มกราคมนี้เวลา 20:30 น.ทางไทย PBS ช่องหมายเลข 3 และทางแอปพลิเคชันวิภาหรือ www.vipa.me.